คนไทยเนี่ยติดกับอะไรที่เป็นครั้งแรกรักแรกนั้นลืมยาก รถคันแรกบ้านหลังแรกอยู่ๆมีวันหนึ่งเมียก็เดินมาบอกว่าเฮ้ยเธอโหลด ROV ให้หน่อยดิประโยคนั้นน่ะแม่งลอยมาเลยไม่ว่าคุณจะต้านทานมันมากแค่ไหนแต่สังคมและคนรอบตัวคุณจะบีบให้คุณยอมรับมันเอง ROV สำหรับคนไทยไม่ใช่เกมครับเป็นโซเชียลมีเดียรูปแบบหนึ่งที่เล่นเกมได้แล้วก็ ROV มันดันเป็นเกมแรกที่เปิดซิง สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ TALK CONTROL อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเกมโทรศัพท์มือถือเกมหนึ่งเว้ย ซึ่งสาเหตุที่อยู่ดีๆหยิบยกประเด็นนี้มาคุยกันเนี่ยก็คือ ช่วงเดือนที่แล้วนะครับมันก็จะมีเกมมือถือเกมหนึ่งซึ่งจริงๆมันเป็นเกมเรียกว่าเกมระดับตำนานเกมยิ่งใหญ่เกมหนึ่งจากดินแดนมังกรประเทศจีนเว้ยซึ่งเดิมเนี่ยเขาไม่ได้เปิดกว้างให้คนอื่นเล่นเท่าไหร่แล้วอยู่ๆผ่านมาหลายปีเนี่ยจนปัจจุบันล่าสุดเดือนมิถุนาถ้าวันที่ 20 ผมจำไม่ผิดเขาก็ได้เปิดให้มีเซิร์ฟ global นั่นก็คือเกมชื่อว่า HOK นั่นเองหรือชื่อเต็มๆมันคือ Honor of King นะถ้าใครนึกว่าไม่ออกมันคือ ROV แต่เป็นแบบเวอร์ชันจีนนะครับทีนี้ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือมันเปิด global ใช่ไหมแปลว่ามันให้เล่นทั่วโลกเป็นเซิร์ฟ global เลยเล่นได้กันทั่วโลกแต่ยกเว้นประเทศไทยเราที่ไม่มี Net Store ไม่เชื่อทุกคนกดหยิบมือถือเข้า App Store แล้ว search ดูชื่อ HOK คุณจะไม่เจอนะครับแปลกใจไหม ก็คือเรามีขาใหญ่คุมอยู่เพื่อนๆนะนั่นคือเกม ROV นั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาคุยประเด็นนี้ว่าทำไม เกมเนี่ยมือถือที่ชื่อว่า ROV เนี่ยมันเรียกว่าอยู่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยเราเนี่ยมาเกือบ10 ปีแล้วนะเกมเปิดบริการเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอะไรประมาณไหนกับการวิเคราะห์ง่ายๆของผมนะว่ามันเป็นเพราะอะไรตามหัวข้อเลยว่าสำหรับผมแล้ว ROV จริงๆไม่ใช่เกมเว้ยเพื่อนๆมันคือโซเชียลมีเดีย อย่างหนึ่งที่เล่นเกมได้นะครับก่อนที่จะเล่ากันไปต่อนะผมขอเท้าความย้อนกลับไปนิดนึงว่าคุณเชื่อไหมว่าช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาหลังจากที่เกิดสิ่งที่เรียกว่าสมาร์ทโฟนที่ทุกคนมีกันแทบจะคนละเครื่องเนี่ยมันเติบโตเร็วมากๆเว้ยมันเติบโตเร็วและก็ต่อเนื่องเรียกว่าระบาดเร็วกว่าโควิด -19 อีกนะหรือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านมันเป็นการระบาดทางเทคโนโลยีรูปแบบหนึ่งเว้ยผมเคยได้ยินคำพูดหนึ่งเนี่ย จากใครจำไม่ได้ละ <laughs> ก็จำเขามานะถึงแม้ว่าเราจะต่อต้านเทคโนโลยีหรือว่าความเจริญมากแค่ไหนแต่สุดท้ายผู้คนรอบตัวของคุณนั้นหรือสังคมของคุณจะบีบให้คุณต้องยอมรับมันไปเองนะครับนึกภาพออกไหมฟังแล้วก็รู้สึกแบบแปลกๆใช่ไหมตอนฟังครั้งแรกเนี่ยผมขนลุกเลยนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบเอ๊ะมันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่ามันดูเป็นการถูกแบบครอบงำอะไรบางอย่างนะแต่จริงๆมันเป็นแฟกต์ง่ายๆเว้ยก็คือทุกวันนี้มันเหมือนเราเลือกอะไรเองได้ถูกปะเราเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือเองได้เราเลือกเสพภาพยนตร์หรือเล่นเกมหรือว่า ยี่ห้อที่จะใช้ต่างๆได้เรารู้สึกว่าเรามีอิสระที่จะทำได้ถูกไหมแต่ผมจะต้องพูดกันตรงๆแบบนี้ว่ามันไม่จริงนะครับจริงๆเราไม่ได้มีอิสระขนาดนั้นเราแค่คิดไปเองว่าเรามีแต่ว่าถ้าคุณลองนึกดูดีๆหลายๆอย่างในชีวิตมันถูกเซตให้เราต้องมีถ้าเราไม่มีเราจะสูญเสียโอกาสหรือไม่เท่าทันเท่าเทียมกับผู้คนรอบตัวเราคุณสังเกตดูถ้าไม่เชื่อพรุ่งนี้ไปทำงานหรือออกไปไหนคุณลองทิ้งมือถือไว้บ้านดิสิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่งเหมือนโลกแตกเลยจะจ่ายเงินยังลำบากเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนไม่พกเงินสดละจะติดต่อใครก็ไม่ได้แล้วก็ใครจะติดต่อเราก็ยากโทรศัพท์หยอดตู้ก็ไม่มีแล้วแล้วมึงจะไปยืมเครื่องใครล่ะใช่ไหมอันนี้ก็คืออย่างแรกอย่างที่2คุณลองลบแอปพลิเคชันโซเชียลที่คุณเล่นประจำทิ้งว่าจะเป็น TikTok หรือ Facebook นะกูเชื่อว่าไม่เกิน6 ถึง 12 ชั่วโมงมึงต้องโหลดมาใหม่คือมันจะกลายเป็นการหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับเพราะว่าเหมือนชีวิตเราส่วนหนึ่งประวัติหรือว่ารูทีนบางอย่างแม่งกลายเป็นไปอยู่ในนั้นเรียบร้อยผมจำได้เมื่อนานมาแล้วช่วงที่สมาร์ทโฟนเข้ามาใหม่ๆในบ้านเรานะครับตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะอยู่ประมาณช่วงมหาลัยนะก็ย้อนกลับไปเกือบ 20 ปีนะครับตอนนั้นเชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีเพราะถ้ามีโทรศัพท์มือถือก็ไม่พ้นโนเกียโมโตโรล่าซัมซุงก็ใช้กันนะครับผมก็ใช้ซัมซุงรุ่นพับๆอ่ะหลายๆคนก็น่าจะใช้กันจนกระทั่งมีสิ่งที่เรียกว่า BB หรือ BlackBerry เข้ามาใช่ไหม มันก็จะนิยมมากดูนิยมมากแต่จริงๆแล้วมันนิยมอยู่ในบางกลุ่มนะมันก็จะมีบางกลุ่มที่แลกโค้ดกันเพื่อพิมพ์คุยกันในวงกว้างอ่ะก็ยังไม่นิยมไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะมีผู้คนต่อต้านพอสมควรนะโดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมองว่าเด็กๆพวกนี้มึงก้มพิมพ์อะไรกันนักหนาวะก็จะถูกดูถูกดูแคลนสารพัดนะครับพอผ่านมาไม่ถึง5ปีทุกๆคนก็เริ่มมีสมาร์ทโฟนขึ้นทุกอย่างถูกยอมรับหลังจาก BlackBerry ก็กระโดดเป็น iPhone ที่ว่า BlackBerry ล่มสลายไปทุกคนก็เริ่มมี iPhone Samsung อะไรก็ว่าไปการดูถูกยังคงเกิดขึ้นเว้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ใหญ่ผมสังเกตดูได้เลยผู้ใหญ่เวลาผมกลับไปงานวันปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ยผู้ใหญ่จะมองเด็กๆพวกนี้ว่ามึงพิมพ์อะไรกันนักกันหนาว่าติดมือถือนะเริ่มมีเหตุการณ์ของการติดมือถือแล้วก็ทางฝั่งผู้ใหญ่จะเริ่มแบบมอง toxic ในเรื่องพวกนี้แหละแต่คุณเชื่อไหมว่าล่าสุดคุณพ่อผมเนี่ยคือเป็นหนึ่งคนที่ปฏิเสธการใช้โซเชียลมีเดียทุกอย่างคือมีนะมี iPad เอาไว้ดูหนังเอาไว้อะไรเงี้ยแต่ไม่มี Facebook ไม่มี LINE ไม่มีอะไรเลยเว้ยแต่ล่าสุดเนี่ยปีนี้เลยอ่ะกี่ปีแล้วหลังจากมีเทคโนโลยีพวกเนี้ยที่ทุกคนแม่งแบบมีกันจนแบบไม่สามารถจะลบออกจากชีวิตได้แล้วเนี่ยมาบอกว่าสมัคร LINE ให้หน่อยเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าอยากคุยกับหลานไอ้ที่ลูกผมอ่ะมีทั้ง iPad ทั้งมือถือเนี่ยเอาไว้ไปโรงเรียนแล้วมี LINE ตั้งแต่เด็กรุ่นนี้แม่งใช้เป็นเลยนะเว้ยเกิดมาพอเริ่มใช้โทรศัพท์เป็นมี LINE ใช้เป็นเลยแต่เมื่อนึกภาพไปรุ่นเราอายุมากๆหรือรุ่นพ่อรุ่นปู่เนี่ยต้องสอนนะบางทีกดไม่ถูกต้องเล็งหรือว่าเด็กรุ่นนี้มันจะใช้ได้เลยแล้วก็กลายเป็นว่าผู้ใหญ่ต้องกลับมาปรับตัวใช้เทคโนโลยีเพื่อจะเชื่อมความสัมพันธ์บางอย่างกับ รุ่นลูกกับรุ่นหลานเว้ยเพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับไปที่ผมบอกตอนแรกว่านี่ไงเมื่อคนมันใช้กันเป็นจำนวนมากแล้วเทคโนโลยีมันอยู่ในแทบจะแทรกซึมเกือบทุกอนูของชีวิตเนี่ยมันยากมากที่ใครคนหนึ่งจะปฏิเสธเพราะเมื่อคุณทำแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนถูกผลักออกไปจากสังคมโดยอัตโนมัติด้วย ฟังแล้วก็จี๊ดใจนะเพราะว่ารู้สึกคิดเหมือนผมไหมว่าไอ้เหี้ยจริงๆแค่เรื่องปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยทำไมต้องพึ่งเทคโนโลยีแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้จริงๆทุกวันนี้ไม่ว่าจะแค่จ่ายตังค์อะเมื่อก่อนร้านไหนเนี่ยคุณเดินไปห้างหรือไปตลาดนัดร้านไหนเนี่ยที่ไม่รับ QR code จ่ายเงินเนี่ยเรื่องปกตินะมึงถือโทรศัพท์ไปต้องถามก่อนพี่สแกนได้ไหมบางทีสแกนไม่ได้นะต้องพกตังค์สดเผื่อไปถูกปะหรือบางทีไปถามเขามองหน้าเลยนะสแกนอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วก็ร้านค้าส่วนมากเมื่อก่อนยังไม่เชื่อถือไอ้ระบบสแกนอะไรนี่เพราะว่าอะไรมีการหลอกกันบางทีสแกนไม่รู้เข้าไม่เข้าไม่มี SMS แจ้งเตือนปัจจุบันร้านรถเข็นขายหมูปิ้งที่แบบเป็นรถแม่งยังมี QR code ให้สแกนเลยคือมือถือเครื่องเดียวแม่งจบนะก็กลายเป็นว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหรือชาวบ้านก็ต้องปรับตัวเข้ามาหาระบบนี้เพราะว่าอะไรคนใช้มันเยอะมันใช้ทุกคนการที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการค้าพวกนี้เยอะขึ้นมันก็ทำให้เขาใช้ชีวิตง่ายขึ้นทำให้เขาเรียกว่าทำมาหากินง่ายขึ้นนะครับมันก็คือการปรับตัวเข้าหาเทคโนโลยีเทคโนโลยีไม่เคยปรับตัวเข้าหาเราเลยนะเราคิดไปเองนะแต่จริงๆมันแค่ทำให้เราสะดวกขึ้นแล้วก็เราลืมความสะดวกนั้นไม่ได้แล้วมีคำมีแฟกต์ตัวหนึ่งที่จะว่าน่ากลัวก็ได้หรือจะว่าแบบเป็นสิ่งที่ดีก็ได้สำหรับมนุษย์เราเว้ยเมื่อได้สัมผัสสิ่งที่ดีกว่าแล้วจะไม่สามารถกลับไปสัมผัสสิ่งที่แย่กว่าเดิมได้อีกแล้วเว้ยคุณลองคิดดูดีๆสมมุติเกิดมาคุณไม่เคยรู้จักกับข้าวเหี้ยอะไรเลยกินแต่ข้าวกับไข่ไข่เจียวไข่ดาวอยู่เงี้ยอยู่มาวันนึงไปโรงเรียนไอ้เหี้ยที่โรงเรียนมีผัดผักบุ้งมีผัดผักรวมมิตรมีสปาเกตตี้มีผัดกะเพรากลับบ้านมา <laughs> มึงยังอยากกินไข่อยู่ไหมอาจจะอยากกินนะนานๆทีแต่แบบโอ้โหมันมีแบบของกินสารพัดนะเช่นเดียวกันกับเรื่องของชีวิตคู่ด้วยนะจริงๆเกือบทุกเรื่องเลยนะเมื่อคุณมีแฟนใช่ไหมแฟนใหม่มึงไม่มีทางหาแย่กว่าแฟนเก่าอ่ะอันนี้คือเบสิกเลยนึกภาพออกว่าแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่มึงทำแล้วแม่งแย่กว่าเดิมสังเกตดูชีวิตมันจะถดถอยลงเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของสปีชีส์ของมนุษย์ด้วยถ้าเราฝืนมันหรือเราทำผิดแปลกนั่นแปลว่าชีวิตเราแม่งจะถดถอยทันทีแล้วก็มันเป็นกลไกการป้องกันตัวของเผ่าพันธุ์มนุษย์เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยรถใหม่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ใครซื้อรถห่วยลงยกเว้น กำลังทรัพย์ไม่มีกำลังทรัพย์ไม่มีบางคนก็ยังไม่ซื้อนึกออกไหมคือเนี่ยคือความเป็นจริงอะซื้อได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าเราสัมผัสได้แน่ว่าเลือกได้กูก็ดีขึ้นอะนี่คือมนุษย์นะมันจะหาอะไรที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อมึงสะดวกสบายแล้วมึงจะไม่อยากกลับไปไม่สะดวกแล้วเว้ยอยู่ดีๆเอาละมายกมือกัน60ล้านคนจับมือกันเลิกใช้แอปพลิเคชันโอนเงินกันดีกว่า ความสะดวกมันก็ดีกว่าแล้วปลอดภัยด้วยสะดวกด้วยรวดเร็วด้วยเหมาะกับยุคสมัยนึกออกปะมันก็เป็นเฉกเช่นนี้ตัดสลับมาจนถึงหัวข้อหลักที่ผมจะพูดวันนี้ในเรื่องของเกมมือถือนะครับผมว่าหลายๆคนที่รับชมผมอยู่เนี่ยมีโทรศัพท์มือถือและก็ไม่มากไม่น้อยแน่นอนที่จะมีแอปพลิเคชันหรือเกมที่ชื่อว่า ROV อยู่ในเครื่องนะครับคือคุณจะเล่นหรือไม่เล่นไม่รู้อะแต่แม่งจะต้องมีติดเครื่องมึงสังเกตดูไหมเนี่ยผมเดี๋ยวบอกให้ดูเห็นปะ ยังไงก็ต้องมีไอแอปเนี้ย มีทุกคนบางคนไม่เล่นหรือบางคนเล่นหรือบางคนเคยเล่นผมไม่รู้แต่ส่วนมากจะมีหรือบางคนอาจจะลบไปแล้วก็ตามก็อาจจะเคยมีแอปนี้ ประมาณ10ปีที่ผ่านมามันมีสงครามอันนึงเกิดขึ้นเว้ยมันเขาเรียกว่าสงครามของการแย่งชิงตลาด ของเกม MOBA บนมือถือหลายคนที่เล่นเกมหรือแม้แต่คนที่เล่น ROV อยู่ปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นแบบทางสายเกมมาตั้งแต่เล่นเกมคอมเกมคอนโซลอะไรยุคก่อนแบบก็เพิ่งจะมีมือถือสมาร์ทโฟนแล้วเพื่อนๆก็ชวนโหลดชวนเล่นอะไรเงี้ยอาจจะไม่เคยได้ยินเขา MOBA ด้วยซ้ำนะครับก็คือเกมสไตล์ ROV ตีป้อมเนี่ยแหละมันก็คือ MOBA นะครับแต่ว่าจริงๆ MOBA มันซับซ้อนกว่านี้นะแต่เอาง่ายๆว่ามันคือ MOBA มือถือรูปแบบหนึ่งแล้วกัน มันก็เกิดสงครามอันนึงขึ้นเป็นสงครามการแย่งชิงพื้นที่ตลาดของเกม MOBA มือถือเว้ย หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้เหี้ยแล้วมึงแย่งกันทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เข้าใจนะเพราะว่าพวกคุณก็อาจจะมองว่ามันก็แค่เกมมือถืออะไม่ได้มีแต่เด็กๆเล่นเนี่ยเห็นวินมอเตอร์ไซค์ปากซอยก็เล่นกันตอนรอรถนะแกร็บเกิบตอนพักกลางวันก็จอดคอมมอเตอร์ไซค์กดกันคนอาจจะเล่นเกมอื่นเล่น Free Fire เล่น PUBG อะไรก็ตามความหมายก็คือตลาดเกมมือถือเนี่ยมันกว้างมากๆทุกๆคนวันที่ ROV บูมในบ้านเรามากๆเนี่ยมันคือช่วงประมาณ5ปีแรกนะครับซึ่งตอนนั้นนะท่านผู้ชมมันมีคนเล่นออนไลน์พร้อมกันเนี่ยถึง20ล้าน ID ไอ้เหี้ยเขาบอกว่าประมาณ 5 หรือ 10% ที่เติมเงินเป็นประจำเฉลี่ยประมาณอาทิตย์ละ 500 ถึง 1,000 บาท <laughs> มึงก็ลองคูณรายได้ดูอันนี้คือประมาณขั้นต่ำนะว่ามันมีสวิงขึ้นลงแล้วมันยิงยาวแบบนั้นเนี่ยมาจะ10ปีแล้วผมรู้ว่ามันมีผู้เล่นที่ลดลงบ้างเพิ่มขึ้นบ้างอะไรก็ตามนะแต่สุดท้ายองค์รวมเนี่ยก็เขาก็ฟันกำไรมาเรื่อยๆกำไรมากกำไรน้อยแม่งมากขนาดที่เอาไปสร้างเกมใหม่ที่ชื่อ Free Fire ได้แล้วก็กลับมาทำเงินต่อนะครับผู้เล่น Free Fire ROV ก็วนเวียนกันอยู่ในประเทศเรารวมถึงออกไปทำรายได้ให้กับทางต่างประเทศด้วยและคิดมากๆในแถบบราซิลอเมริกาใต้โซนนั้นนะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาคุยถึงเรื่องประวัติหรือหลังบ้านของ ROV นะครับหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มีเกมมากมายที่เข้ามาแย่งตลาดเกม mobile MOBA เนี่ยในประเทศเราไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends Bang Bang แต่จริง Mobile Legends เหมือนจะมาก่อนนะแล้วก็มี Onmyoji Arena มี Marvel Super War ล่าสุดมี LOL Wild Rift นะครับและจริงๆมีอีกเยอะเลยแต่ผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักแต่ทำไมมันก็ล้มหายตายจากไปหรือบางเกมอาจ จะมีผู้เล่นอยู่แต่ว่าไม่ได้รับความนิยมมากพอแล้วก็ เซิร์ฟก็เปิดให้บริการอยู่ แต่ก็อาจจะหาห้องยาก อาจจะไม่ได้นิยมเท่า อาจจะเป็นแค่การ Market Share บางๆอยู่ แต่ก็ไม่สามารถล้ม ROV ได้สักทีถึงขนาดที่ว่า lol wild rift ที่เรียกว่าเป็นต้นทางของเกม MOBA ใน PC ที่ port ลงมาเนี่ย โดยตรงเพื่อมาต่อกรกับ ROV แล้วก็แฟนๆ ก็บอกว่านี่แหละคือเกมที่จะมาล้ม ROV ก็ทำไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมเล่าอย่างนี้แล้วกันว่าวันแรกที่ผมเนี่ยเล่น ROV เนี่ยมันเป็นช่วงการเปลี่ยนช่วงวัยนะ คือผมโตมากับเกมRTS พวก Warcraft Starcraft Red Alert Command and Conquer KKND แนวๆนี้นะ ผมก็จะชินตามากกับการเล่นอะไรที่ไม่ได้เป็นแนวยิงอ่ะ First Person Shooter เนี่ยเพิ่งมาหลังๆ ช่วงที่เล่น Half-Life Counter Strike นะ ในตอนผมเด็กๆนะวันนั้นผมมาติดเล่นเล่นแนว RTS มุมมองแบบจากข้างบนเนี่ยมากๆนะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้กลายเป็นบุตรแห่ง iFrog เว้ยก็คือ Dota นั่นเอง Dota ที่เป็น mod อยู่ใน Warcraft นั่นเองนะผมว่าทุกๆคนก็น่าจะผ่านมาถ้าอายุเราไล่เลี่ยกัน สืบเนื่องยาวต่อมาจนถึง Dota 2 Dota 2 เนี่ยก็เล่นอยู่สักระยะหนึ่ง แต่ว่าด้วยช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรียนหนักมากบวกกับต้องมีความรับผิดชอบหลายอย่าง ยาวมาจนมีครอบครัวเว้ยทำให้ผมห่างจากเกมที่รักไปพอสมควรนะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็เราก็มีสมาร์ทโฟนมี iPad ใช่ปะก็อยากจะเล่นเกม MOBA แล้วได้ยินเพื่อนชวนว่ามันมีเกมเกมหนึ่งนะเว้ยชื่อ Vainglory หลายคนน่าจะเคยได้ยิน ไอ้เกม Vainglory เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโคตรดี แล้วคือ feeling มันคล้ายกับการเล่นบนคอมเลย เพราะว่ามันเป็นแบบจิ้ม คือจิ้มเหมือนเมาส์อะแต่อยู่บนแท็บเล็ตนึกออกปะจิ้มเหมือนเมาส์ มันจะไม่เหมือน ROV มันจะ ROV บังคับที่เป็น joystick action เลย แต่ว่าไอ้ Vainglory เนี่ยมันเป็นการจิ้มเหมือนเมาส์ไปให้เดินไปตรงไหนให้ skill ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยผู้ที่เล่นเกมคอมมาก็จะชอบผมอ่ะก็เช่นกัน ผมก็จะเล่นไปพักหนึ่งแต่เหมือนผมจะมาผิดเวลาว่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย Vainglory มันเป็นช่วงที่เหมือน fade ลงแหละ คนเล่นมันเริ่มน้อยลงแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างให้เหมือนเกมจะยุติการให้บริการหรือว่าจะแบบเลิกอัปเดต patch คือไม่พัฒนาต่อแล้วง่ายๆ ก็คือเกมเตรียมปิดนะแต่ว่าก็ยังมีออนไลน์ให้เล่นได้กันอยู่นะ ประมาณนี้แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมจำไม่ได้นะ แต่เคยไปฟังพี่ๆที่เขาเล่นนะไลฟ์เล่าให้ฟังอยู่นะ ว่ามันเกิดจากอะไรแต่เป็นว่า Vainglory ก็หายไปนะครับอยู่ๆเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันมีเกมหนึ่งขึ้นมาเป็น pop-up ad โฆษณาเว้ยชื่อว่า Realm of Valor หรือ ROV นั่นเอง ตอนนั้นผมว่าเกมอะไรวะ มันก็ ad โฆษณาคุณนึกออกไหมมันก็จะเป็นมีความ ภาพไม่ได้ชัดเจนมากอ่ะมีความออกมาแบบไม่รู้จริงไม่จริงเกมจีนเอามาหลอกหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยแล้วผมเห็นโฆษณาว่ามันมีตัวแบทแมนในนั้นเว้ยเพื่อนๆยุคที่แบทแมนเพิ่งจะเอามาขายอ่ะ ผมก็เฮ้ยเชี่ยมีแบทแมนด้วยเหรอวะก็โหลดเลยทุกคนพอโหลดเล่นเนี่ยสิ่งที่เป็น key สำคัญเนี่ยคุณตั้งใจฟังให้ดีนะต่อจากนี้ มันไม่ได้ว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นเกม MOBA และมันไม่ได้เป็นเพราะว่ามันมีแบทแมนเว้ยพอผมโหลดเข้าไปเล่นเนี่ยสักพักหนึ่งเล่นๆไปเนี่ยมันจะมีแถบเพื่อนซึ่งกูมีเพื่อนอยู่แล้วกูเพิ่งโหลดแต่มันดันไปเชื่อมกับ Account Facebook พอตอน login นะผมใช้ Facebook login แล้วมันเห็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนเราตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะมัน on อยู่ในเกมไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นเพื่อนที่เคยเล่น .A Dota เนี่ยด้วยกันผมก็เอาละหลังจากนั้นก็ได้โทรไปคุยมันชื่อไอ้กี้โทรไปเฮ้ยไอ้กี้มึงเล่น ROV หรือวะอะไรเงี้ยคุยกันเสร็จสับมาไอ้กี้เล่นวูคงมีแบทแมนเรียบร้อยจริงจัง ก็หลังจากนั้นก็ยิงยาวได้เล่นมาแล้วผมเนี่ยพอได้เล่นแล้วไอ้เหี้ยมันง่ายแล้วก็รู้สึกเราทัชได้ถึง ความรู้สึกเดิมๆสมัยเล่น MOBA คือมันไม่เหมือนหรอกแต่ก็คือได้รู้สึกแบบมันหายคิดถึงว่ะมันสามารถเล่นได้เหมือนที่เราความรู้สึกเดิมๆกลับมาแถมได้เล่นกับเพื่อนด้วยผมก็งอมแงมเลยฝึกเล่นทุกวันทุกคืนด้วยช่วงนั้นเราไม่มีคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยเวลาน้อยอยู่แล้วต้องทำงานต้องเลี้ยงลูกแต่เวลาว่างแป๊บนึงลูกหลับอะไรเงี้ยแม่งควักมือถือมาเล่นได้น้องๆมันเท่าทันยุคสมัยเว้ยผมก็ซ้อมเลยเล่นเล่นจนสุดท้ายเมียด่าครับ เมียก็บ่นเล่นอะไรนักหนาเนี่ยคือแทบแบบว่างไม่ได้เลยหยิบมาเล่นหยิบมาเล่นแล้วเมียเนี่ยก็ประมาณว่าเริ่มได้ยินข่าวแล้วว่าไอ้เกมนี้มันดังในประเทศเรามากเลยซึ่งผมไม่รู้ด้วยว่ามันดังนะเว้ยเขาบอกเนี่ยมีแต่คนเล่นเกมเนี่ยไอ้เกมตีป้อมอะไรเนี่ยก็ผ่านไปสักประมาณเกือบครึ่งเดือนได้อยู่ๆมีวันหนึ่งเมียก็เดินมาบอกว่าเฮ้ยเธอโหลด ROV ให้หน่อยดิผมถามว่าทำไมอ่ะปรากฏว่าไปเจอเพื่อนๆน้องๆมาคือทุกคนแม่งเล่นหมดเลย เนี่ย ผมถึงบอก ประโยคนั้นน่ะแม่งลอยมาเลยไม่ว่าคุณจะต้านทานมันมากแค่ไหน แต่สังคมและคนรอบตัวคุณจะบีบให้คุณยอมรับมันเอง ROV มันเป็นแบบนั้นเว้ย ล่าสุดตัดภาพมาณเวลาปัจจุบันผ่านมาประมาณ7ปีผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วเพราะว่ามีอะไรให้ทำให้เล่นเยอะแยะเกมคอมหรือว่างานเงินเยอะแยะก็จะไม่ค่อยได้เล่นแล้วแล้วก็เหนื่อยกับการมานั่งจับมือถือเล่นนะแล้วเล่นมากจนเบื่อแล้วด้วยนะก็จะแบบเต็มที่เอาไปเล่นแก้เบื่อเวลารองานนั่งรออะไรสักประมาณเกม2เกมเกมหนึ่งเต็มที่รออาหารเวลาออกไปกินข้าวอะไรแบบนี้นะแล้วก็เล่นขำๆไม่ได้จริงจังอะไรไม่ได้ไต่แรงเป็นเรื่องเป็นราวอะไรแบบนี้แล้วก็ผ่านไปแต่กูลบเกมนี้ไม่ได้มึงรู้ไหมทำไม เครื่องลูกกูมี เครื่องลูกกูมี ROV ลูกสาวเล่น ROV กับเพื่อนแล้วโกก็เลยต้องเล่นด้วยไงเนี่ยไงคุณเข้าใจหรือยังมันเรียกว่า เข้าถึงแบบรวดเร็วมากในสังคมไทยและอยู่เป็นรุ่นสู่รุ่นและยากมากที่จะมีเกมอะไรมาแทรกเพราะว่าวิธีเดียวนะสำหรับคนเกมที่มึงจะมาล้ม ROV นะเว้ย มึงไม่ต้องทำเกมดีมากเพราะ ROV ไม่ได้เกมดีอะไร มึงไม่ต้องแบบการตลาดอะไรเวอร์วังมากสิ่งที่มึงจะต้องทำให้ได้และ ถ้าทำไม่ได้มึงไม่มีวันชนะ ROV คือมึงต้องเอาเพื่อนที่เล่นเกมมาด้วย นี่คือสิ่งที่ยากมากและบริษัทเกมทุกเกมที่พยายามมาแข่งตีโจทย์ไม่แตกและไม่สามารถชนะได้เว้ยเขารู้สึกว่าทำอะไรให้มันดีกว่า ROV มันกว่า ROV เล่นยากกว่า ROV ซับซ้อนกว่า No ไม่มีใครอยากเล่นเกมซับซ้อนน้องๆ This is เกมมือถือ เกมมือถือไอ้เหี้ย LOL wild rift หาห้อง5นาทีอ่ะไม่ว่าการคนเล่นน้อยเล่น40นาทีเร็วสุด25นาทีถึงครึ่งชั่วโมงแถมแพ้ด้วยเพราะแม่งยากกว่า เป็นไงมึงอยากเล่นต่อไหมหัวปวดเลยนะนี่เกมมือถือเกมมือถือต้อง friendly กับผู้เล่นเว้ยไม่ควรยากแล้วค่อยเถียงว่าพี่ ROV ก็ยากนะ rank สูงไอ้เหี้ยนะ rank สูงมันจะมี rank ทำไมอ่ะ 80% ของคนในที่เล่น ROV ไม่ได้อยู่ rank สูงนะเขาก็ไม่ได้แคร์ด้วยเขาก็แค่เลิกงานแล้วก็นั่งเล่นกันเล่นไต่ rank กับเพื่อนชนะก็เฮ้กันในวงเล่าแพ้ก็ด่ากันบ้างแซวกันบ้างจบไป เป็นกิจกรรมหนึ่งเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ROV ไม่ใช่เกมน้องๆบริษัทเกมหลายอย่างที่พยายามทำเข้ามาแข่งกับ ROV พยายามเอาเกมมาแข่ง No ROV สำหรับคนไทยไม่ใช่เกมครับเป็นโซเชียลมีเดียรูปแบบหนึ่งที่เล่นเกมได้เราเล่นเพราะมันมีเพื่อนเราอยู่ในนั้นเราเล่นเพราะเรามีความทรงจำเราอยู่ในนั้นเราเล่นเพราะว่าเราคุ้นเคยกับมันเรามีความทรงจำวันที่เราเล่นกับเพื่อนเรามีความทรงจำวันที่เราเล่นกับแฟนมันมีความทรงจำวันที่เราแพ้มันมีความทรงจำวันที่เราชนะตลบอบอวนอยู่ในนั้นนี่คือสิ่งที่ dev ไม่สามารถ dev จากดาวนาแม็กก็ไม่สามารถทำเกมที่ชนะได้คนไทยเนี่ยติดกับอะไรที่เป็นครั้งแรกมึงสังเกตไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกม ROV เนี่ยมันเป็นเกมแรกที่เรียกว่ามาเปิดซิงผู้เล่นชาวไทยที่มีมือถือแล้วก็อยากจะเล่นอะไรสักเกมเนี่ยผมว่า 70% แม่งโหลดจากเพื่อนบอกไม่มีใครโฆษณาหรอกเพราะนั้นผมเถียงนะใครบอก ROV การตลาดดีกว่า no การตลาดเขาดีจริงครับแต่การตลาดไม่ได้ effective ขนาดนั้นไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นอ่ะคนรอบตัวผมไม่มีใครโหลด ROV จากการตลาดเลยเว้ยโหลดจาก2อย่างอย่างแรกคือเพื่อนชวน อย่างที่2คือลูกชวนเฮียพ่อแม่ชวนครอบครัวชวนเล่นกันน้อยมากที่จะคุณจะไปเห็นจากการตลาดจากแอดอะไรเพราะว่าอยู่ๆมึงไม่มีทางโหลดเกมที่ไม่รู้จักและไม่รู้จักใครด้วยอยู่ในนั้นน่ะคุณนึกภาพนะตลาดที่เขาเล็งอ่ะมันไม่ใช่เกมเมอร์อยู่แล้วมันคือคนไทยทั้งหมดมันคือประชาชนทุกคนที่มีโทรศัพท์มือถือ มึงเล่นเนี่ยมึงโหลดมาแทบจะที่ผมบอก 60-70% อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนทำงานอะไรปกติอ่ะเขาเล่นเพราะเพื่อนอยู่นั้นมึงโหลด Facebook มาก็คือเพื่อนมึงเล่นไงมึงมีมันจริงๆมันมีโซเชียลมีเดียอื่นนะมึงเปลี่ยนไหมล่ะมึงลบไม่ใช้ Facebook มึงย้ายไหมใครจะไปย้ายอ่ะไอ้ที่ก็เพื่อนพ่อแม่พี่น้องแฟนเมียมึงอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่น ROV ก็เพราะว่าสังคมเรามันอยู่ในนั้นเว้ย นี่คือสิ่งที่เกมอื่นไม่สามารถชนะได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องวิธีการเล่นยากง่ายภาพสวยไม่สวย สมมติว่าวิธีที่มึงจะชนะมึงต้องปิดบริษัทแล้วก็ให้ ROV เลิกให้บริการไปเลยพวกคนก็จะเคว้งคว้างไปหาจับอะไรสักอย่างมาเล่นกับเพื่อนถูกปะถึงเวลานั้นมันถึงจะมีโอกาสแต่ มึงลุ้นให้หิมะตกง่ายกว่าเชื่อกูแล้วคนไทยเนี่ยมันติดกับอะไรที่เป็นครั้งแรกรักแรกนั้นลืมยากฉันนั้นลืมยากแม้จะนานเท่าไหร่ <laughs> รถคันแรกบ้านหลังแรกเพื่อนคนแรกนะทุกอย่างอันแรกเนี่ยคนไทยเราจะยึดติดแล้วก็จำแม่นสังเกตดูไหมแล้วก็ ROV มันดันเป็นเกมแรกที่เปิดซิงผมเชื่อว่าบางคนยังไม่รู้เลยว่าอันนี้มันเกมแนวอะไรไม่รู้แต่มันเป็นอะไรที่เราได้เข้าไปเจอกับเพื่อนๆทุกเย็นบางคนเป็นกิจกรรมเหมือนเมื่อก่อนมึงทำงานเสร็จมึงทำอะไรโกงเหล้าคอกหมากรุกการแทงสนุก ROV เป็นแค่อีกกิจกรรมหนึ่งอะที่เอ้ามารวมเพื่อนกันเล่นอยู่ดีๆจะไปเปลี่ยนเกมโหยากมาก potential ของเกมนั้นมันต้องมีอะไรที่ไม่อยากจะพูดเลยอะแต่มันเป็นไปแทบไม่ได้เลยเอางี้แล้วกันสำหรับมุมมองผมนะ potential ที่เกมใหม่จะมาแทรกมันต้องมีอย่างเดียวคือเกมนี้มัน drop ลงไปแล้วอะแล้วมันเกิดกระแสออร์แกนิกไวรัลปากต่อปากให้ได้ในหมู่ผู้คนไม่ใช่ในหมู่เกมเมอร์นะเลิกคิดเรื่องขายเกมเมอร์เพราะเกมเมอร์เขาตัวเลือกเยอะมากผู้คนเนี่ย 60-70 ล้านคนเนี่ยเอาเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าผมพูดถึงประเทศไทยนะมึงทำยังไงให้เขาไวรัลปากต่อปากได้แล้วก็สะดวกยัดสังคมโซเชียลเข้าไปในนั้นได้เมื่อนั้นมันถึงจะมาแทน ROV ได้เว้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พูดยาวมากเพราะว่ามันเนื้อหามันเยอะนะก็จะเล่าให้ฟังสนุกๆประมาณนี้ว่านี่แหละคือทำไมหลายๆเกมที่เข้ามาพยายามล้ม ROV มันถึงทำไม่สำเร็จนะแล้วก็ ROV ไม่ใช่เกมครับโอเคสำหรับ TALK CONTROL ในวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมมีโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็รอติดตามชมคลิปถัดๆไปกันได้สนับสนุนกันง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน นะครับบ๊ายบาย